มาดูครับ มาดูครับ
เออปัดลองดิอีกแค่ห้าวิพอ
เขาเล่นมาเฟียโซ
ห้าวิก็พอแล้วเว้ย
มา มาเฟียมันถ้ามาเฟีย ใครจะอยู่ใครจะไป
แค่ห้าวิมึงก็ไม่ไม่รอดแล้วอ่ะ
You
เฮ้ย มาเฟีย
ไปเออมาดิมาเฟียกับมาเฟียจากประเทศลิบัสคอมพานีอ่ะเป็นคนบาปอ่ะเป็นบาปเป็นบาปเก่งกว่ามาเฟียโฟเป็นคนบาป
เราเป็นซอมเลสกี้
แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะกลายเป็นไวฮันเร็วๆนี้โปรดติดตามไว้เอ้า
โอ้นี่ก็เราวิก็
เออ
shut your fuck up
โอ้ยฮั่น
นี่ก็
โอ้ยไม่ได้
ฮั่นเราอัดอยู่
เขาไม่พูดคำหยาบโห
อ้าวเหรอโอเค
พวกเราอัดตั้งนานเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยตัดออกเราค่อยตัดออก
ไม่เป็นไรก็ไปตัดเอาก็ได้
เด้อ
แหมพวกเราพวกเราลงคลิปสดสดเลยแบบสดสดจากจากเนื้อจากเนื้อ
มึงไม่ได้ทำไลฟ์จีไม่ใช่โนลิปใช่ไหมไม่ใช่โนลิใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่หนูว่าใช่
ต้องเป็นแบบ English ไหมต้องเป็น English ไหม
เอาไหมล่ะ
ก็ต้องก็ได้แล้วแต่แล้วแต่
ได้หมด
Today video we gonna show you how to speak Indian accent.
เขา What the fuck?
โอ๊ะเดี๋ยว เราเรา
Bye bye อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเบลอนะบางตอน
Why you have to blur?
เราเพิ่งพูดอะไรลงไป
That nothing, that nothing, that is Playboy talk.
เฟมบอย เหรอ
What do you mean TED Talk? TED Talk.
That fake, I think.
โอ้ย
That killer.
มาไฟโอโซเวเนตมาไฟโอโซเวเนต
Damn.
แกนแย่งปั่นเครื่องเราอะ
I've got you now. Go
มาเฟียตัวนี้ไม่ดับ
อ๋อ อ๋อลืมมันมัน
มาเฟียตัว
buff กูคิด
ไม่ได้ buff อ๋อมัน buff แค่มัน buff แค่ minion นะ
ไม่ไม่มันเออ มัน buff minion แล้วก็ stun stun ไม่ได้หลังจากใช้ walk speed
ใช่มันทำไม่ได้
เมื่อก่อนได้แต่ว่า
แต่คุณสามารถต่อยมันได้
กูกูไม่ได้อยู่ในแผนกูกูต้องเจอหนึ่ง x นี่แผนกูต้องเจอหนึ่ง x
Get over here.
ไม่รู้อะเราเราเราใช้ชีวิตเพื่อเก็บซักก้า
ว้าว
ชีวิตซักเกอร์น่ะเราไม่รู้เรา
เซการ์ส
อืม
ทีมเป็นทีมที่แบบ
ไม่ต้องการ เฮียเดี๋ยวยังไม่ดีไม่ดี
ทีมไม่ฆ่าครูคิด I know that.
ไอพวกนี้เป็นไอพวกนี้เป็นทีมแย่ว่ะไม่ควรอยู่ใน
I will help you.
Here's a
Dude, I get just one sucker. What the hell?
Don't move, dead eye.
Wow.
โอเคตาตาต่อไปหนึ่ง x เราควรคิดเราจะล้างแค้นทุกคน I will play with my John Dog
อืม
เฮ้ยจอห์นแป้งแป้งหรอไม่ตาถ้าเราได้เป็นแล้วทุกคนก็ต้องชดใช้ด้วยจอเออด้วย
เราเป็นเหรอ เราปลดป้องนิกาสก่อน
I have to eat
อุ้ย
เราจะ
brains. I love brains. I love brains.
ใครอยากเห็นเราใครอยากเห็นเราเล่นเกมโหครั้งแรกบ้าง
Whoop, whoop.
Right there.
ใครอยากเห็นบ้างไหมแบบครั้งแรกในชีวิต
เฮ้ยแกมันแก
Now.
Boom, boom.
Sucker sucker sucker
<laughs> Oh, yeah.
มีใครอยากเห็นเราเล่นเกมโหครั้งแรกไหมอยากเห็นไหมครั้งแรกหรอครั้งแรกเลย
Really?
ใช่ ไม่มีเวล ไม่มี มีแต่ตัวแต่ไม่มีเวลนะ ไม่มี skin นะ
นี่ไงได้ buff คีเรื่องมาวิ่งเลย
You won't get far with
<laughs>
You just a new
I'm Shaletsky, I'm Shaletsky.
minion seven
No. Bruh, bruh. No.
เล่นเกตโอครั้งแรกหรือเอาจอนดูกาชาปูและทุกคนฟังเพลงแบบฟังเพลง
ปัญหาคือจะฆ่าคนไว้ก่อน
กดอยู่ แล้วเชื่อใจเรา
Emote, emote.
เชื่อใจเราเราเรา
โอเค
Yay.
เราชื่อจอนด็อก
งั้นเป็นเพื่อฆ่าเราให้ตายด้วยนะอย่าลืม
อันนี้เป็น อันนี้เป็นการชนะแรกของพวกเราใช่ไหมพึก
เราอาจจะคนแรก อาจจะเกิดคนแรก
เออโอเคเรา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 สิบวันแล้วตอนนี้
เราเพิ่งหกวัน
เรา
ก็เยอะอยู่
เรากี่วันนะ
สิบเอ็ดมั้ง
เราสิบสองอยู่เลย เราไม่ได้เล่นนานแล้วเราเราเราไปเล่น Strongest Battleground เยอะเกิน
สิบสองอยู่เลยแต่นี่กลับมาเล่นแล้วแหละชีว่า
ใช่เราหลังจาก Sixer came เออเองฮันเอง
อุ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเรามีสองพันเอ้ยเรามีสองสองพันไอ้สองร้อยเซก้าแล้วเราไปซื้อสกิน
เอ้ยเอ้ยฮันเองเองซื้ออันนี้ยังเองมี Sixer Noob ยัง Sixer Noob
มีแล้วแค่ไปฟังมันแยบแค่นั้นเอง
ฟังยับดิยับยับ
ไม่ พอเราทำไงรู้ไหมของเรา
แยบแบทรอนมาตอส
พอเราใช้ความโรงเรียนแล้วทำไงต่อรู้ไหมทำให้นิ้วเรากับแบบกดนิ้วเราแล้วก็แล้วเราก็แบบห้ามอ่ะโอ้โคตรถูก
Spam. I playing noobs.
ก็คือโหลอโต้คิกเกอร์มันจะเสร็จภายในห้าวิ
ของกูใช้ฝีมือแบบใช้มืออ่ะใช้มือจริงๆอ่ะแต่ของเราเราจะเป็นแบบใช้สูตร
Noob six six six. Let's go.
ทำไมคนนี้มันทำเครื่องเร็วจังวะ
เราทำด้วยเราทำด้วยเราทำด้วยอย่า ลืม
He my hack.
<laughs> Hacks, bruh.
อีเอ็กตัวนี้ target
Who cares a shit?
เอ็ก
I'm Gen Eaters.
Yes, I am Gen Eater. Even เอ้ย I'm เออเราเราเป็น survivalist เราไม่ต้อง help team.
Bro, give me, let me,
Let me dead.
ah, let me do a job, bro.
Let let me cook.
Let me dead, bro. Let me dead.
I'll help you later. Say, bro, just let me. I wanna be a killer. I wanna show you how good am I.
พอเสร็จเองเองก็จะแบบ very popular ใน
You low to me because I am not
วิดีโอของเรา
เอ็งอย่าทำให้เรา frustrate ดิเอ้ยโอเคสองรอบแล้วนะ
Sorry. โอเคโอเค
ผมฟังมากเลย
ไม่ต้อง sorry มันตั้งใจเห็นได้ชัด นิ ก้า
Today we're gonna make my friend rage quit. อ่ะพูดเล่นพูดเล่น
แพรรี่เราได้ก็ร้อยสามห้าเว้ยเราไม่ต้องเป็นเกนะครบตามที่กำหนดไว้แล้วพยากรณ์
ไม่ต้องฟาร์มสามร้อยเวลอืมอืมอืม
กูกูจะไม่ใช่มีมนะเว้ยกูไม่ใช่มีมนะไม่ใช่มีม
เมื่อกี้แบบ
ไม่ยอม
fumble เมื่อกี้ fumble
ปล่อยตายเถอะไม่ต้องช่วยก็ได้
เองมี med kit ไหม med kit ไหมมีไหม
ไม่ไม่เราเราไม่รับเป็นชุดเรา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 ขอสู้ สู้ด้วยคนบาปวิชาคนบาป
อุ้ยเขาเขาเป็นแบบ
ตียังไงก็ตีไม่โดนวะเนี่ยเก่งมากเลย
เดี๋ยวเราไปเอา med kit ให้โอเคไหมถ้าเองไม่ถ้าเองอยากได้
ใช่ไหมตอนนี้ปล่อยเอาไปให้เกสไอตัวนั้นอีกตัวนึงเถอะมันน่าจะใกล้ตายกว่าเราอีก
ไม่ไม่เองใกล้ตายกว่า
เพื่อนเราเหลือแค่สองเขาอาจจะเหลือหนึ่งเขาเหลือหนึ่งเราเหลือสองเขา
เอ้ามีคนเอา med kit ไปแล้วขอโทษด้วยแหม
ไม่เป็นไรเราแอบเว้ยเราคือมาเฟีย
เดี๋ยว killer ตัวนี้มัน hack หรือเปล่า
maybe maybe
He's not right? I wish he's not.
เดี๋ยว ไปดูซิ
ไม่เขาไม่ได้ hack เขาแค่ targeter แต่เขากาก targeter
ไม่ทำไมเขาใช้ skill แบบเร็วมากเลยแบบเร็วอ่ะ
เพราะถึงได้โดนปรับ
อยู่ในโดน buff นิดนึง
ไม่
จริงเหรอ
เวลาวิ่งอ่ะ มันมันไม่ใช่ไง
อ๋อเขา ping หรือเปล่า
เอฟเฟกต์เวลาวิ่งมันไม่ใช่เลย ดูดิ อยู่ดีๆ bro ก็แบบโพเลโมลี
มันเกือบโดนหน้ากูเลยนะฮะมึงไอ้เหี้ยโดนได้ไงเมื่อกี้แบบโคตรแม่นอ่ะไอ้เหี้ยนี่โคตรแม่นอ่ะ
โอ้
หลายรอบแล้วนะ
yo
หลายรอบแล้วนะ
ไอ้นั่นมึงหลายรอบบอกกูแบบกูแค่โดนสะเก็ดสะเก็ดไฟ
ดูเลือดกูก่อนนูเลมูลีมูเลมูลี
เลือดมึงเหลือสิบสี่ดูเลือดกูก่อน
กูโดน one shot เหมือนกัน
เลือดเท่าไหร่
body block แต่จริงๆมัน body block เกสไม่ได้
พี่ชายเลือดเท่าไหร่กูจะของพี่ชาย
ตอนนี้น่าจะหิวทัน
ผมมาโดนสะเก็ด
น่าจะหิวทัน
ขนาดกูโดนสะเก็ดไฟเกือบตาย
เยี่ยม
Yummy yummy
มูเลมูลี มูเลมูลี
yummy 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 yummy
แล้วกูจะไม่บ้าชาติเออ คนนี้เกือบตายกันทุกคนคนนี้ตาย
yummy yummy เฮ้ย ตานี้ตานี้
จบแล้ว
I might be the killer.
ใคร เฮ้ย วาย บี delete หรือว่าอาจจะเป็น โกโกเต็น
เล่นอะไรดี Legacy John Doe Legacy John Doe
ท่านจำตำนานได้ไหม
เราว่าเราว่าเองเล่นอันนี้ดีกว่าเว้ย
เราเราเคยชนะ เราเองเอาใหม่เอาไหม rematch rematch คนอกหักมา
อันนั้นมันมันเพราะว่า somehow พึกแบบได้ดวงเยอะเกิน
ใช่เราก็เลยต้องมา
อืม
แต่จะเล่น John Doe จริงดีไหมนี่คิดอยู่อะ
rematch
เอยเล่นเลยเล่นเลย
ต้องต้อง rematch ท่านเราต้อง rematch เรา rematch เรา
เล่นเลยเล่นเลย
หรือเราเล่น
rematch
วัน เอ็กซ์ อืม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 
ไม่ครบเราไม่ครบเราไม่ครบหนึ่งไข่ไม่ครบไม่ครบ
เฮ้ย ใครจะเล่น Hard Book มันพูดเล่น
กูเล่นอยู่นั่นน่ะกูก็เล่นอยู่
No
กูเล่นตลอด
โอเค
เออ
อ่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วทั้งนั้น โอ้ round and round we go.
มันเลื่อยหมุนเวียนไป
Hello Hello
ถึงตอนนี้อยากโค้งคุณด้วยอัตราโค้งที่เห
เอาสักห้าเกมนะทุกคนเดี๋ยวพอเสร็จเราเราเอาไปลงโอเคไหม
นี้ใจตัวฉันทั้งปวง
อะไรนะ
ห้าเกมพอเสร็จเดี๋ยวเราเอาไปลง YouTube
ไม่ต้องตัดให้ยาวกว่านั้น
กี่เกม อยากได้กี่เกม
เรื่อยๆอ่ะจนกว่าเราจะบอกว่าเราเลิกเล่น หรือไม่ก็เพิ่งเลิกเล่น
โอเค
No Veronicas ทำไมมันไม่โดน stun วะ
No I you มันไม่ไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน
มันโดนไม่ใช่เหรอ อุ้ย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  อุ้ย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 
เรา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 เกลียดสปาวิซึมเราเราขอให้สปาวิซึมตายอย่างอนาเราต้องเป็นแบบฟูเพคนเมียยังไม่ตายแต่ถ้าคนเมียตายใครจะอยู่ใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เองเป็น two time hater เหรอ
จะไป
อย่า hate two time เลย
ใช่ เราตีไม่โดนเลยตัว
ไม่เราเป็นเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า คู่ตรงข้ามของแพ็กลอดเมียก่อนเมียก่อนตายกับเมียหลังตาย
ทำไมเกมมันแบบเร็วมากเลยแบบ คนมันวิ่งเร็วอะแต่ว่าตัวเรามันไม่ได้เร็ว
ไม่ค่ะเองอาจจะสั้นเอง
เออ ไม่ไม่
ขาสั้น
เรารู้สึกได้มันรู้สึกได้
hack hack
เรารู้สึกว่าตอนเราเล่น killer แล้วตาเรามองไม่เห็น survivor เลยถามแกนได้
จริง
เล่นมองไม่เห็นใครเลย
พึกได้ map ที่พึกแบบชอบมากที่สุด
ไม่พาไม่ ตาบอดสีตาบอดสีดำ killer อยู่กับสี survivor อยู่กับสีดำแล้วมองไม่เห็นโอ้ย ping กูขึ้นอ้าไม่ ping อ้าไม่ ping ตอนนี้แค่หลอดเจ้าทำอะไรกับ ping ของข้าเจ้าแบบนะแฮก ping ข้าไม่ได้
มีคน hack
ไม่มีใครบอกห้าม
แกนหมด
โอ้
ท่านท่าน
ตายเลย
เองทำอะไรลงไปเราอยู่ใกล้ท่านแป๊บเดียว ping เราขึ้นเหลืองเลย
เนี่ยมันแบบ
ท่านตอนเราอยู่ไกลท่าน
อะไรเราสไลด์อยู่ดีกันแหละ
ping เรา ท่านตอนเราอยู่ไกลท่าน ping เราเขียวตอนเราอยู่ใกล้ท่าน ping เราเริ่มเหลืองพออยู่ใกล้ใกล้
เอฟเฟกต์ไงเอฟเฟกต์เพลงมันส่งผล
ไม่ ping แดง เปล่าเปล่าเปล่าเออแฮกหลอดทำงานใช่ใช่ฟังเสียงแฮกหลอดทำงานกูนี่แหละ
อ้อ Ouch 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 that hurt.
หลบหลบแบบนี้ โอเคเราอยากช่วยอีกแล้วก็ปล่อยพวกเขาตายเราจะฟังเพลงเราจะเป็นไบโอลีเรา
เนี่ยมันแบบทุกอย่างมันดูวิ่งเร็วมากเหมือนกับปรับ speed คูณสอง
ทำไมกูก็รู้สึกว่าแฮกโหลดเร็วๆมากอ่ะตอนนี้จริงๆนะ
แต่ว่ากู ping หรือเปล่าเนี่ย
ping แปดสิบเองนะแฮกโหลดก็ดูเร็วอ่ะดูเร็วอ่ะทุกวันเลย
หมายถึงกูหมายถึงกูหมายถึงกู
ไม่ทุกคนเดินเร็วหมดเลย
ใช่ไหม
เออ
แล้วพอจะให้บล็อกมันบล็อกยากเนี่ย
เออโอเครู้สึกไหมอยู่ดีมันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะ
จริง
พอดูไปนั่นรู้แม้ทุกคนไม่อยู่ดีๆรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นแต่กูเห็นมันแต่กระแพงใครเห็นกันบ้างยกมือขึ้นก็อัตรามันยังคงเหตุนี้ไงเกต้องตายมิสได้ไงวะไม่โดนมันตีไม่
โดนไหมน่ะ
ไม่โดนหรอก
ตาย มันน่าจะอ้อมไปอีกฝั่งต้นเหวะมันมันลงมาแล้ว
เราเราเล่นอะไรดีเราเล่นผีแมวอะ Bruh How you do that? What the dog do? What the dog do?
ทำไม เดี๋ยวก่อนนะทำไมเวลาก็ขอเอ้ยเราเพิ่งสังเกตเวโรนิก้ามันตัวหนึ่งมันแบบตาค้างเหรอเพิ่งสังเกต
อืมกี่ตัววะนั่นน่ะ
ไม่นะเวโรนิก้าเวโรนิก้า
I get speed. I am speed.
เวโรนิกัส
เราเราจะไม่ช่วยเขาจนกว่าเขาจะตายโอเคเราต้องทำเป็นแบบ
<laughs> Bro.
คนนี้เล่นเก่ง
คนนี้เขามาตัวหนึ่งเลยนะบ้านระดับ
Bro, nah. Why you destroy mine?
Try not to crash me.
No she my friend you will play
โอเคอยู่แหละมั้งแต่มันดูเร็วๆอ่ะทำไมมันวิ่งเร็วแปลก
ไม่ใช่แม่งหมัด เรามาช่วยแล้วทุกคนเรามาช่วยแล้ว เราต้องช่วยบ้างไหมเนี่ยเราต้องช่วยเราต้องช่วยเราชาตยานมันคนคนดีมันบอกว่าเราเรากะระยะนั้นจุดไม่ได้ไม่ทุกอย่างเร็วเกินจนกูคำนวณสายด้วยสายตาไม่ทันแล้วเอาข้ามไปอีกฝั่งหาย
พูดยากอะนะ มันแบบ
กูขับเร็วจริงนะไม่ได้โม้อ่ะเร็วจริง น่าจะให้ไปถึงนู่นแล้วอ่ะ
I am juking him.
แล้วเราเห็นเวโรนิก้ามันวิ่งแบบรัวๆออกแกน
ใช่โอแกนโอแกนเอง แกนเร็ว จงตายเพื่อให้เราได้ฟังเพลงซะ ช่วยช่วย เราเราก็ไม่ได้
ต้องคลัชแล้ว Clash Royale
เอสโอแกนเดส
อืมเราว่าไม่น่าจะทัน
ไม่น่าทันอ่ะ ไม่ทันไม่ทัน เวโรนี่ เวโรตัวนี้มันเร็วเวโรตัวนี้มันเดินเร็ว
I am Veronica.
เราเร็ว
ลองสุ่มนะถ้าโดนนะฮาเลยอะ Yes
Nana.
เกือบ ไม่ทันละจบแล้วทุกอย่างแพ้ไปเลย
ไม่เป็นไร
I'm good at the game.
ขอหน่อยจบไปแล้วอย่างนี้จบไปแล้วนะแฮกหลอดเจ้าได้แพ้ค่ะ เชื่อไหมท่านโอเคท่านเชื่อไหมต้องเอ็กซ์ตอนสุดท้ายให้ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอข้างหน้ากูเล่นเนี่ย
เอ้ย อีก
ถ้าท่านมาครั้งนี้เราแก้มือให้ท่านแล้ว
อยู่เล่นเอ็ม โฟร์ แม่งเลย
ถ้าท่านเราไม่ไหวแล้วเราจะแก้มือให้ท่านเราจะเป็นแฮกหลอดให้ท่านเราเรากลายเป็นแฮกหลอดแล้วเรา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แฮกหลอดไปแล้ว
เรามีเรามีอยู่ร้อยสามสิบสามซื้ออะไรได้บ้าง
เรา ไม่รู้เลยเรามีอยู่ร้อยสิบ
เอาเอา
เป็นแฮกหลอดเร็วท่านเราเราเองต้องเป็นฮาร์ดเบเร็วเรามาแก้มือ
อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
ถ้าถ้าได้นะโอเคไม่ได้เป็นอ่ะโอเคไม่ได้เป็นนะ
ถ้าเราไม่ได้เป็นพวกเองก็จะแบบ happy happy happy
เราสิ
เช็คดิถ้า stack อาการไม่ใช่จุดห้าก็
เราก็จุดห้า โอเคจุดห้าเราก็จุดห้านะ เคยจุดห้ามากกว่ากันใครมันจะมีจุดห้าจุดหนึ่งเชื่อกูในนี้มันต้องมีจุดห้าจุดห้า
โอ้
เคย
โห I'm the killer.
จุดห้าจุดห้าเหรอแก โอเคมันจุดห้าจุดห้าท่านมันใช้โปร จุดห้าจุดห้า
ไม่แหลกจะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วบู เราขับชนทุกสิ่งแล้วไอเราชนทุกสิ่งแล้วตอนนี้
โอ๊ย <laughs> เองมามองแล้วแบบ hello.
ไม่ทันเว้ยเราเราจะฟันให้ไม่ ดีนะใช่เลยตัวนี้ยังประมวลผลความฉลาดมันยังประมาณห้าสิบอยู่ตอนนี้เราจะลองเล่นเด็กยู
เนี่ยอะไรอ่ะโอ๊ยไม่ไหว iPad เรามันริกขึ้นทุกๆวันแล้ว เห็น
ไอคิวเราเพิ่มขึ้นห้าสิบ
S.
Wow.
ตอนนี้กลับไปหนึ่งร้อย
Diddy.
ยูแคนอตดิ
No. Yes. Oh my god.
เกสแพรรี่ขอร้องเกสนายต้องแพรรี่ให้ได้ อัตราของนายยังคงที่นั่น
ฮะ เราแพ้เกตผู้เล่นใหม่ยังไงเนี่ย
เราไม่เห็นเอง ไม่เขามันเก่งนะมันเก่ง
We have two E Socks the Cooler. Boom. Ouch.
เหลืออยู่แค่เนี้ย
เหลืออยู่แค่ลาวลาวพักก็แค่สองชีวิตเราเป็นทางของเขาแค่สองชีวิต
อืมโอเคเราเห็นแล้ว
แต่โอแกไม่เห็นเราโอเคเชื่อไหมเมื่อกี้โคตรน่าสงสารโอเคน่ะเกิดมาปุ๊บปั้งเลย
โย่มันวิ่งเร็วแบบนี้วะไม่เป็นไรจัง
ถ้าน่ามึงจะเชื่อกูไหม ว่า
Oh, oh, Bing.
Bro, just let me do a generator, the last one.
Okay, okay. Boom.
Oh, shit.
Boom.
What the fuck กูเห็นสองร่างในร่างเดียวกันของสีแล้วอะกูเห็นสองร่างในร่างเดียวกันแล้วกูตามรัว
มันมองโคตรยากเลย
ไอ้โนรี่สองตัวนี้
โนลี่ได้ buff เบอร์ Y up
ใครเป็นคนบัฟ
faster than the normal. Bro still need buff. Nah, bro don't need any shit.
ตอนนี้ไอคิวเราร้อยห้าสิบแล้วใช่ไหมโอเคเราเดินขึ้นไปคนตี
Boom. Bro.
Yo, shit.
<laughs>
Oh shit. Here we go again.
ลาวแอนลาวอีเออ
คืออะไรการที่มัน อย่างนี้โดนหาว่า teamers เนี่ย
ใช่
ไม่โดนอยู่แล้ว
เราต้องไปช่วยพึกเพื่อแก้ความเป็น teamers พึกอยู่ไหน
ไอคิวเราล็อกเหลือศูนย์แล้วไอคิวกูหายไปหมดแล้ว
ไม่พึกกูจะกันให้มึงเองเฮ้ย
สมมุติได้หนีไปเถอะ
ไม่กูก็จะตายอยู่แล้วไม่
มันคล้ายมัน
เคลิสกี้
ก็เราคือ
อย่าแย่งเคลิสกี้ตอนกำลังกินบาร์บีคิวได้ไหม
กินของพี่โซ นา นะ
Get off of my face, Nick. Oh, I call Trump, Donald Trump.
โอ้โห
Don't let me call him, bro. He's a he gonna take um the tank and kill your ass.
เออ where are you?
Woohoo.
I can help you.
นั่นไงเราเจอแล้วเครื่องสุดท้ายมันอยู่ตรงกลางแมปเลยวะ
ไม่ตายแล้วแกเราเรามาตายแล้ว
Good, good job.
ว้า
หลบแบบหลบแบบดิจิตอลเราดิจิตอลคุณไม่ทันแล้วแก
วู
เองแพ้ให้กับ
้
เองแพ้กับ
เออฮ่าฮ่าเออเออเออ
เรามี นั่น เรามีสองชีวิต
so close อะ so close
เรามีสองชีวิต เรามีสองชีวิตพวกเราเกิดใหม่ได้เออฮั่นมากินท่ากันไหมท่าโจโจ้ เออ
Memory เราไปเด้งเป็นสองพันแล้วมันทำให้เรา lag เวลาใช้ skill อ่ะ
ก็ดูเราดิเราเป็นโจโจ้นะเว้ยเธอจะหาเรื่องเราอะ
ตอนนี้เมมเราเออ
แล้วกูจะเล่นไงเนี่ย
เมมเมมเราเมมเราเมมเราจะเต็มแล้ว
แล้ว ฮะ อะไรนะ